และสำนักงานสลากนะคะ ขอเตือนตัวแทนจำหน่าย
โอ้ยเอ้ย
และผู้ซื้อจองล่วงหน้า
ถูกลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่โอ้ยดีใจจังเลยดีใจจังเลย
ถูกเท่าไหร่แม่ถูกเท่าไหร่ ถูกเท่าไหร่ ถูกเท่าไหร่ถูกเท่าไหร่
ถูกกินนะสิ
ถูกกินแต่ดีใจเอ้ยมาได้อย่างนี้สิ มอง มองทำไม ไม่ต้องมอง มาช่วยขัดเลยค่ะอยู่บ้านเนี่ยไม่มีอะไรทำนะเราก็ต้องทำประโยชน์ใช่ไหม ขัดระเบียงเอาสนิมออกนี่วันนี้ขัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทาสี ดูอ่ะไม่มีประโยชน์หรอก อยู่เฉยๆก็มาช่วยขัดได้เข้าใจไหม <laughs> คนเรามันต้องขยันอยู่บ้านต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ อ่ะดูทำไมมาช่วยขัดเลยแค่นี้ก่อนนะเหนื่อย
สวัสดีจ้ะ สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขนะ คิดอะไรขอให้ได้สมความปรารถนานะจ๊ะ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะของที่ฝากมาให้น่ะ
นี่พี่จิ๋มฝากมาให้
ขอบใจมากจ้ะจะกินให้อิ่มเนอะ ขอขอบใจอุตส่าห์เอามาให้ ขอบใจจริงๆเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้คุณมารศรี อิศรางกูร ณ อยุธยาคนสวยของเราจะมาสอนเพื่อนๆพี่ๆของคุณแม่และน้องๆของคุณแม่ให้ออกกำลังกายข้อเข่าให้แข็งแรงคุณแม่พร้อมไหมคะ
พร้อมมาก
ปฏิบัติ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เยี่ยมมากเขาทำแบบนี้นะคะต้องทำประมาณสัก10 ครั้งนะคะทำสัก10 ครั้งวันหนึ่งทำให้ได้สัก ครั้งละ10อะค่ะวันหนึ่งทำให้ได้สัก 2-3 ครั้งเช้ากลางวันเย็นก็ได้ นะก่อนอาหารนะคะจะทำให้เข่าเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เดินได้นะคะ คุณแม่ช่วงนี้ยังเดินได้ยังโอ้โหออกกำลังกายได้เพราะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมนะคะอยู่บ้านก็ให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายออกกำลังกายให้เหมือนคุณมารศรีนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกเช้านะคะ นี่คืออาหารเช้าเมื่อก่อนก็จะเป็นข้าวต้มนะใส่ฟักทองใส่มันใส่เผือกทานกับปลา เดี๋ยวนี้เขาก็บอกเขาเบื่อเขาอยากทานอาหารฝรั่งบ้างก็เลยกลายมาเป็นไข่ดาวไส้กรอกขนมปังแต่ทุกอย่างก็ต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วคุณแม่ชอบเคี้ยวคำใหญ่ๆติดนะคะ นักแสดงสมัยก่อนรุ่นพี่ก็เหมือนกันนะพี่เองพี่ก็เป็นทานเร็ว เวลาไปกองถ่ายนี่พอเขาเบรกปั๊บรีบทาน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 ให้เสร็จแล้วก็รีบไปถ่ายต่อซึ่งสมัยนี้มันก็แตกต่างกันนะสมัยนี้เขายังมีโอกาสให้นั่งชิวๆนั่งพักผ่อน แต่สมัยก่อนนะเราถ่ายหนังไงคะมันก็ต้องรีบรีบเร่งมันก็เลยกลายเป็นติดเป็นนิสัยซึ่งแก้ยากของคุณแม่แก้ยากมาก ชอบทานอะไรเร็วๆต้องคอยบอกตลอดแม่จ๋าแม่เคี้ยวช้าๆนะจ๊ะเดี๋ยวติดคอ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ติดกาแฟ ยังไงก็ต้องดื่มกาแฟทุกเช้า นะ ก็บอกว่าจริงๆเขาไม่ให้คนแก่ดื่มกาแฟแล้วแต่พอดีพี่เอากาแฟมิชิม่ากาแฟเห็ดเนี่ยพอดีเขามียาอยู่ในกาแฟตัวนี้ด้วย และแม่ทานก็ทานมาเกือบ20 ปีแล้วทานทุกวันติดกาแฟวันไหนไม่ทานกาแฟกับขนมปังไม่ทานกาแฟกับข้าวต้มนี่ ไม่ได้เหมือนขาดอะไรไปอย่างนึง ก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างนึงนะกินและแข็งแรง เห็นไหมคุณดูสิสังเกตดูสิว่าเร็วแค่ไหนเคี้ยวเร็วแค่ไหน คือไม่มีที่จะพักหายใจไม่มี เคี้ยวยังไม่หมดก็ใส่ปลาเข้าไป เนี่ยสิ่งที่พี่กำลังจะต้องพยายามแก้ไขเขาอยู่นะคะ ดูแล้วก็ชื่นใจนะดูแลคนแก่แล้วก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งคนแก่ก็เหมือนเด็กนี่แหละย้อนวัย ยิ่งแก่ก็ยิ่งเหมือนเด็ก ต้องคอย ว่าคอยดุตลอดเวลาแต่เวลาดุคนแก่เนี่ยบอกเลยนะอย่าใช้คำพูดที่ไม่ดีแค่แม่จ๋า แม่อย่ากินเร็วนะคะแม่ต้องค่อยๆเคี้ยว รู้ไหมจ๊ะถ้าแม่กินเร็วเคี้ยวเร็วเนี่ยมันจะติดคอรู้ไหมคะเข้าใจไหมคะช้าช้าช้าลงค่ะ นะช้าลงให้หมดปากปั๊บค่อยใส่เข้าไปใหม่นะจ๊ะอย่าดื้อ
อร่อย
อร่อยก็ต้องช้าๆแต่เดี๋ยวติดคอรู้ไหมจ๊ะคนดี อย่าดื้อนะจ๊ะเด็กน้อย ดีมากและเคี้ยวให้หมดก่อนนะคะค่อยกินคำใหม่นะจ๊ะ ดูนะพูดจบก็เหมือนเดิม <laughs> นี่แหละค่ะคนอายุ100 ปีจ้า ดูเขาทำ ดื่มกับน้ำค่ะ อ่ะ เดี๋ยวหนูเปิดฝาอ่ะเปิดฝาก่อนนี่เปิดฝา อ่ะ
อืมอืม
ดื่มน้ำต้องดื่มเยอะๆหน่อยเวลาดื่มยาค่ะดื่มน้ำเยอะๆ โอเคค่ะแล้วดื่มน้ำเร็วนะเดี๋ยวสำลักโอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปนั่งเก้าอี้นู้นได้นะคะ ทุกเช้าค่ะก็ต้องแบบนี้แหละทานข้าวเสร็จกินยา ชอบทานเร็วนะ สำเร็จเสร็จกระบวนการ เราก็กินกันอย่างบ้านๆนะนะ
อ่า
เดี๋ยวให้แม่ชิมก่อนว่ามันขาดรสชาติอะไรหนูดูแล้วมันไม่เผ็ดค่ะ อ่ะ
โอ้กินแล้วยายกินไม่ไหวอะ
ไหนลองชิมสิคะลองชิมสิ
อะไรเนี่ย
คลุกข้าวไม่เอาพอแล้วอย่าเยอะให้ชิมก่อน แม่จ๋าแม่ใช้ช้อนสิคะ ลองใช้ช้อนสิเดี๋ยวหนูเอาปลาให้ ขาดรสชาติอะไรคะ
ตอนนี้ออกเปรี้ยวหวานมัน
หนูว่าไม่เอาแม่ชอบกินเค็มไม่ดีค่ะแม่เราแก่แล้วเรากินเค็มมากๆไม่ดี
แต่ที่ตอนนี้มันออกเปรี้ยวหวาน
นะจ๊ะ
อ่า
หนูไม่ให้เค็มหนูให้แค่นี้แหละ
อ่า
แล้วแม่กินกับปลา
อันนี้ก็ทานได้แล้ว
จ้ะแล้วทานเข้าไปแล้วหนูต้องให้แม่ทานผักด้วย
อืม
นี่เราปลูกเองนะเนี่ย watercress เดี๋ยวหนูจะคลุกของหนูรู้แล้วว่ามันจะอร่อยแค่ไหน แต่หนูรู้ว่าแม่เป็นคนชอบกินเค็มหนูต้องลด หนูก็มาคลุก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 
ตอนนี้มันออกหวานแล้วเปรี้ยว
นะจ๊ะ ไม่เอาหนูไม่เอาเค็ม แม่ชอบกินของเค็มๆแก่แล้วหมอไม่ให้กินหนูยังดูแลตัวเองมากกว่าแม่อีกเห็นไหม
อ๋อ
แล้วปลาแม่แล้วก็จะลองชิมกับผักบ้านเรา มะเขือก็ไม่มีเขาต้องใส่มะเขือบ้านเราก็ไม่มีหนูก็ไม่ออกไปตลาด
ก็ใส่มะเขือเล็กอะ
หนูไม่มีบ้านเรามะเขือตายไปแล้วแม่จ๋า
อ่า
ไม่รู้ทำไมมันตายก็ไม่รู้เหลือแต่ watercress กับผักแคล แม่เนื้อชิมแล้วนะ จะชิมฝีมือตัวเองก่อนนะคะ หนูก็ว่ามันก็โอเคนะ ก้างออกมา มีก้างด้วยอีติดคอตาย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 ไม่รอด อร่อยจัง ยัง แม่พูดถูก
อร่อยไหม
ผักเค็มจริงๆด้วย
อืม
แสดงว่า แม่ ยังทำกับข้าวได้อยู่ ขาดเค็มค่ะขาดเค็มจริงๆตอนแรกชิมตรงนู้นมันก็โอเคนะพอมาตรงนี้มันขาดเค็ม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวหน้าลองใหม่ นะโอเคนะคะถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรในครั้งแรกเดี๋ยวไปเอาน้ำปลามาใส่เติมให้แม่หน่อยนะอยากชิมก็บอกนะจ๊ะ วันนี้เป็นวันดีจ้ะเป็นวันเกิดของแฟรงกี้
แฟรงกี้
จ้ะแม่อวยพรเลย
ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะคิดอะไรขอให้ได้สมความปรารถนาคิดอยากได้เงินขอให้ได้เงินคิดอยากได้ทองขอให้ได้ทองให้มีสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะขอให้แฟรงกี้นะคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ Happy Birthday นะจ๊ะแฟรงกี้ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการที่ดูแลคนแก่นะคะเพราะว่าคุณแม่พี่เนี่ยอายุ101เนี่ยคุณแม่จะบอกว่าชาไปหมดทั้งตัวเลยพี่ก็เลยดูจาก Facebook อะไรอย่างเงี้ยว่าเขาต้องทำยังไงนะคะอย่างคุณหมอจีนเขาบอกว่าถ้าเราชาไปหมดทั้งตัวเนี่ยทำมืออย่างนี้สิคะแม่ทำพร้อมกันนะคะอย่างเงี้ยแล้วก็ตบที่นี่เนี่ยตบตรงนี้แขน นับ1 ถึง 10 5 6 7 8 9 10แล้วก็หยุดนิดนึงแล้วก็ตบใหม่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะท่าที่2นะจ๊ะเขาให้ยกมือขึ้นอย่างนี้ แล้วก็มือทำอย่างนี้เหมือนกันตบที่จักรแล้ให้น้ำเหลืองไหลดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะไหนดังๆสิจ๊ะดังๆดิ นับที่ดังๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไป เรียนท่าคราวนี้ยืดแขนออกไปตรงนี้ค่ะข้อพับนี่ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้จ้ะแม่นี่ตรงนี้นะจ๊ะพร้อมนะนับแม่นับดังๆ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อีกครั้งหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อยากทำด้วย คราวนี้ที่ขานะคะที่ขาอย่างนี้นะพร้อมไหมหนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คราวนี้ตรงสะโพกไหวไหมน่าตรงนี้ค่ะตรงนั้นพร้อมยัง นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ขานี้ที่ขาตรงนี้นะคะ พร้อมไหมตรงนี้อย่างนี้ข้างๆจ้ะพร้อมนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
คราวนี้ข้อพับเนี่ยแม่ไม่ได้แล้วแม่นอนตัวลงไป ค่อยๆนอนค่ะค่อยๆช้าๆค่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวโป๊ะนะขานี้ยกขาให้หนูนะข้างเดียวข้างเดียว ข้างนี้นะคะอันนี้ออกมาจากนี้นะแล้วก็เข้าไปนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขานี้อีกข้างนึง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำแบบนี้นะคะ วันนี้วันพระเขามาส่งดอกไม้เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปรับดอกไม้ก่อนดีขึ้นหรือยัง ดีขึ้นหรือเปล่า อันนี้หนูดูจากหมอเจเขาเราก็ลองทำดูถูกๆผิดๆแต่ก็ยังดีให้เราออกกำลังกายนะจ๊ะไปรับดอกไม้ก่อนนะคะถ้าว่างก็ชวนผู้ใหญ่ทำนะคะให้ เลือดลมไหลดีเลือดลมไหลดีเลือดลมไหลดี